You could be my new thing.
ดูก็รู้ว่าเดโวทีมนั้นโหด
ทำไม
ดูจากอวตาร
เป็นการเลือกที่ดีมาก
โอ้กากว่ะ normal 1,400เองไอ้เหี้ยกากชิบหาย
สรุปมันโหดไม่โหด มันดึงแล้ว
ตาย
อ่า
ตายแล้ว
สรุปมันโหดไหม
รอดว่ะ อ๋อโอเค
สรุปมันโหดใช่ไหม
ดูเนอร์เดินให้โดนทั้งรอบเลย
เอาไม่รู้เราเก็บรูน จบโอ้จบ โอ้จบปั๊บโอ้จบ โอ้จบ โอ้จบปั๊บ โอ้ จบ
ป่วยทำไมหนีวะ
โอ้จบ โอ้ปั๊บ
ตายเลย
โอ้แจ้นเราจ้า shadow blade แจ้นเราจ้า
ดิโซเนอร์เรา
แอล อัพทุก skill เลยแล้วกันมันเล่นอะไรนะพิซเนอร์ ลากมาได้ดูดีมากว่ามีดูดีมีชาติตระกูล
อุ้ยคีเต็มเลย
ลากคีมาทำอะไรให้มันดันไปดีแล้ว ทำไมเดโวมันจะฮุกเขาหลายรอบแล้วนะ มันยังฮุกไม่โดนเลย มันแบบจิ้ว แล้วก็ไม่โดน นะ
เราค่อยดึงพวกเนี้ยมา
มีเลงตันก่อนก็ได้ให้มันดึงนะ ตามมันเขเหี้ยนะ
โอ้ตกใจ ใช่ไหม ซีเรียสกันทำไม ซีเรียสทำไม
ถ้าติโซเนอร์เล่นเป็นจะดีกว่านี้เยอะเลย
อย่าทำตัวโรคจิตซีเรียสกับเกมสิ
เป็นนะ จ้าเพราะคนเก่ง
อ่ะเหรอโอเคตัวนี้ออกไปเลยไป
ตอนนี้ลงเลยขี้เกียจเล่น เราโหสู้ความพุ่งไม่ได้
จริงๆที่สู้ไม่ได้นะเพราะเขาไม่ซีเรียสนี่แหละ กิวเขาโดนแต่คีปตีเนี่ย
อุ้ย
ปากมากจริงเลย
ป่วยเซนเนอร์ไอ้เหี้ย
ลอยไว้ มันเล่นไม่เป็นหรอก
เดวเลอร์
ชื่อแฝงก็ดูดีอยู่นะ ดูมากเลย
จะฮุกทั้งทีฮุกให้มันโดนหน่อยแหม บอกยังไงเนี่ย พิมพ์บอกนะจะเนี่ยเอา ไอ้เพื่อนบวกเราต้องบวก
มึงรู้แล้วเว้ย
เออ เออเออเออเอาไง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 เปลี่ยนร่างได้นะเปลี่ยนร่างเป็นนะ ผมเปลี่ยนร่างได้นะ ผมเป็นซูเปอร์แมนเอ้ยไม่ใช่เป็น item ทิ้งไว้ใน shop มันก็จะอยู่อย่างนั้นอะ
เราตีมีป่ะ
อะไรปาชอะไรปาชอะไรปาช บูไหมบูดิบูเพื่อนเปิดแล้วบู เออเออ เออ เออ โบโบโบโดนดูด ตายตายเจ้าเนี่ยตีมันอย่า อย่า เถื่อนมาก ไหนไว้เท่าไหร่
ดูเวลกูดิ
บัสแบ็กบัสแบ็กอ๋อนี่ไง
ดูเวลกูดิ
12 21ทำไมเยอะจังอะ ค่าอะไรได้อะ เจะเนี่ยไปตบอะไรมาเนี่ย
กูเวลอย่างนี้นะ กูเวลดีดคนเดียวเลยอ่ะ
จัดมัน
อาทิตย์เยอะด้วยแหละ
โอ้โหเสียวโอ้โหเมื่อกี้นี่เฉียวก้นเลยพี่น้อง ดึงมาเพื่อนไม่ต้องดึงก็ได้บวกเลย โอ้เออ เออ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  เออเออเออเมื่อกี้ได้คิวด้วยล่ะ เมื่อกี้มีคิวด้วยล่ะ เออเออเออตี ตีตีสิ่งก่อสร้างสิ่งก่อสร้าง เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนแรกตึงนะตอนนี้ชนะเรา
เออเออเออ เออ บวกเลยบวกเลยโอ้มันรุนแรงเหลือเกิน โหดมาก Super awesome skill ต้องเน้นเสียงสูง ไปไปจัดเลยเวนอมมันเซอร์
เราพยายามยิงแบบ
อะไรนะ อย่าบอกว่ารัก เพราะว่าคิดถึง เธอไม่เคยซึ้งไม่เคยตึงใจ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวไม่มีใครมารับเลยเหรอ ไม่มีเลย ไม่มีจริงดิ
อะไร
ได้สู้ไหมสู้ดิ เออ เออ
ไปช่วยอยู่
เออ เอ้าเฮ้ยโอ้โหสุดยอดไปเลยครับ
สู้ดิสู้ดิ
เขาเรียกว่ามีผู้ปกป้อง มีผู้ปกป้อง พุ่งเลยไหม พุ่งหาเพื่อน เพื่อนมันวิ่งเร็วกว่า ต้องพุ่งหาเพื่อนเนี่ย โอ้โห
พูดดูเรายิงไป
ตีกี่ครั้งตายเนี่ย
เราจะยิงเขาเสร็จนะ
แรงขนาดนั้นน่ะ เราอยากตีหวาดมากเลยขอสักทีสิ มันเป็นตัวล่อแน่เลยเอื้อตีเสร็จแล้วอ้าว เอื้อตีเสร็จแล้วหลบ เอื้อ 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 ลาดช็อตเออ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  ลัดช็อตอย่างสวยงามเดี๋ยวทำไมเลือดลด เขาโดนอะไรน่ะทำไมเขาเลือดเขาลด อ๋อเวนอมแมนเซอร์
อันติ
อ๋อพูดชื่อเท่เลย
ของ ไอตัวเนี้ยไอตัวเขียวๆ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอ๋อมันคนละตัวเวนอมแมนเซอร์มันตัวในดอท
อ่าคาแรคเตอร์ไม่ใช่วะ
พูดชื่อก็ผิด อ๋อพอไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นนะไม่เอานะ ไปนั่นไงไปแล้ว สู้ไม่ได้ก็ มันลากเพื่อนได้ป่ะพิซเนอร์เนี่ย
ที่ฟังมาไม่ได้นะ
อะไรนะ
ที่ได้ยินมาไม่ได้
ซื้อปีมปลาไป จูเนียร์วันนี้จะฟังรู้เรื่องไหม
กลาดิเอเตอร์ติดคีสองอันพอดีอ่ะคีทีเดียวเลือดกูเหลือประมาณ20%
เฮ้ยตีตีอู้ตาย
กันเดเตอร์ให้ได้ก่อนนะ
กาเนเตอร์มันว่า
คีกูเกือบตายฮะ
โดนไกเดเตอร์ทีนี้ลมทั้งยืน
สิ่งก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู่ โถ่เอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้
ได้แล้ว ฮากอนเบด
ออกฮาร์ดออกอะไรแบบ
ได้เลย นี่เราสายแทงไหม คนไทยหัวใจแครี่แต่ damage นี่100กว่า
ได้ ได้ดูเลือดใหญ่ละ
เฮ้ยอินวิทว้ายอ้าว มันกับดักแน่นอนเพราะงั้นเราเก็บ มันไม่มีกับดักไง เพราะว่ามันมีหวาด ตุ๊บปุ้มปุ้มบูมดิบูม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  บูมบูม โอ้ เราจะไปก๊อปสเต็ง ปัช
โกสากดดูเลือดใหญ่ตีแล้วนะ
ใช่เหรอ อะไรมันจะเร็วเร็ว เดี๋ยวว่ามันนี่มันถือว่าช้า เอาสเต็งมันมา มันแน่มันแน่เลย เออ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  เออตีไม่เข้าตีไม่เข้าก็ตี เฮ้ยมันต้อง skill ใส่ creep ง้อง้อง้อตีสลับง้อง้อง้อตี creep ยังตีไม่เข้าเลยเนี่ย มันตัวอะไรเนี่ยนี่มัน Shadow Blade เหรอเนี่ย ฮะ มันห่วยอย่างงี้ Shadow Blade คนอื่นนี่โดดมาครั้งเดียวตีสองตีแทบตาย โอเค เอ้ยขอสเต็งขอสเต็งแรก ไหนฮาร์ด สรุปเขาสายแทงใช่ไหม แหมวอกกลับมาแล้ว โอ้โห Prisoner last shot ยังสวยงาม
อะไรหรอก
เราอยากได้ค่าบ้างอะ
กู GPM พันกว่าแล้วเนี่ย
อะไรมันจะโหดเทียมมาจูเนียร์ไหนโชว์ความโหดหน่อยดิเข้าไปเลยเนี่ย
อย่าเลยอย่าไม่เอาไม่ เอาเหรอ
ไปกับกูหน่อยปะทำแทงให้หน่อยดิ
เขาไม่ใช่สายแทง
ป้อมนี้มันยังไม่แตก
อือ
เลือดเยอะกว่ากูครับ
อืออือเอาเปิดสเต็งตี ก๊อปสเต็งโซชาร์ได้ไหมน่ะไม่ได้ เอาเพื่อนบวกเพื่อนบวกเพื่อนบวกทิ้งคอม
บวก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 
เล็งตัวเลือดเยอะดิสายบู เออ ไล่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 
โอ้ยดูเลือดใหญ่ยิง
ไล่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  ไล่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  ไล่ บอกเลยว่าไล่บอกเลยว่าไล่บอกเลยว่าไล่
พยายามเตรียมเต็มที่แล้ว
บอกเลยว่าไล่ไปไหนไปไหนกลับมานี่ กลับมานี่ คืออะไรไม่นัดอยู่
พวกหาตัวอะไร
อ๋อไปไกลๆเลยก็ได้เออ
ไอ้เหี้ยเสียงโคตรจี้
บอกครับมันกลับมามันก็กลับมาจริงเนาะกลับมากับพ่อด้วยนะ เขาเรียกว่าพาพ่อกลับบ้าน อ่า ว่าเดินไปในป่าก็ป่าป่าป่ามีคนไล่หนู บอกเลย บอกเลยอย่างนี้ก็บอกเลย เออ เออก๊อปสติงใครมาก็ไม่รู้แต่รู้ว่าเยอะ เออตีไม่เข้าตีไม่เข้าแต่ก็ตีตีไม่เข้าแต่ก็ตี
เล่นกับหมู
ยัมมี่ ยำยำยำจัมโบ้ไหม
โดนกิน
จัมโบ้ไหม
กูโดนยำมี่
กับสเต็งได้แล้วเว้ง เอาสู้เหรอเอาสู้ดิ
สู้เลยสู้เลย
สู้ สู้สู้
สู้เลยเพราะไงก็ไม่รอดแล้วยังไงไม่รอดสู้เลยอัมบุนายต้องเป็นสายแทงที่ดี
เออเออเออ เออเอ้ยหายไปไหนกันหมดอะเฮ้ย
เออนั่นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยว เออสู้การเดียนออฟการดิเอเตอร์ไม่ได้ บุตแวกน้ำ ตัวเปิดอะบุตแวก กับสเต็งอะ เอามีคนเข้าเข้าดิเข้าดิเอาโดนกันสเกลโอ้อะไรกิ้งมา ไปด้วย เออเอยบวกบวกบวกทำไมเลือดทำไมอยู่รู้สึกบาง อ๋อเลือดมันเยอะเกิน อืมอืม ใครแพ้
แพ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิเลส่งมาอยู่
ใช่เหรอ
เฮ้ยชนะเพราะวิเลพูดเลยไม่มีวิเลแพ้วัด 700ล้านอยู่ดูเลือดบ้านเราดิ
อ๋อ
วิเลออกตีนวาร์ปหรืออะไรสักอย่างอ่ะงั้นแพ้ไปละวิเลออกไปเดฟมันออกเฮก
อ๋อ
แน่ดูของวิเลดิแม่งเฮกแม่งพายุ
สุดยอดครับ
ตอนแรกแม่งสโลก่อนสโลเสร็จตัน
ต้องขอบคุณวิสเรเยอร์จริงๆนะฮะ
เสร็จเฮกเฮกเสร็จพายุ